สวัสดีครับทุกคน สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำการรีวิวแกะกล่อง เราสั่งซื้อตุ๊กตาน้องลิซ่านะครับ เป็นกล่องนี้มาจาก yg นี่ครับ เป็นตัวแทนของประเทศไทยมั้งอันนี้ แล้วก็เราก็สั่งมาแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูว่าข้างในจะเป็นยังไงกันนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันให้ดูกันว่าข้างในจะเป็นยังไงทุกคนอ่ะเป็นตุ๊กตาคือนานมากเราสั่งไปตั้งแต่ประมาณกรกฎามั้งทุกคนกรกฎาสิงหากรกฎา นานมากนะ เรามาแกะ กว่าจะได้นะ นาน แต่ว่าวันนี้เนี่ย เราสั่งเฉพาะน้องลิซ่าก่อนอืมได้มาแล้ว เฮ้ย เราได้ของแถมนะทุกคนเป็นอันนี้ เดี๋ยวเราลองมาแกะดูว่า เขาให้อะไรบ้างนะโอ้เป็นโป๊ตเป็นเหมือนแบบ โอ้ได้มาอันเดียวเองอะพอมันมีแค่แผ่นเดียวเองห่อมาอย่างดีเลยนะแผ่นเดียวรูปดึงเป็นรูปน้องลิซ่า นี่ทุกคนแล้วก็มีลายเซ็นลิซ่าด้วย นี่เราได้ลายเซ็นแล้วก็เป็นข้างหลังก็จะเป็น How you like that แบบนี้เป็นการ์ดนะเอาใส่กระเป๋าตังค์ได้ มาเป็นตุ๊กตานะทุกคน ประมาณแปดร้อยกว่าบาท เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนวันนี้ แค่มาแกะกล่องให้ดูเฉยนี่ทุกคน มันไม่แถมชุดด้วยเหรอ นี่ ไหนตอนแรกเขาบอกว่าแถมชุดสีชมพูไง ไม่เห็นมีเลย แต่ว่าเขาให้การ์ดมาแทนเป็นการ์ดอันนี้ ชุด โอ้มีมีมีทุกคนนึกว่าไม่แถม มีชุดชมพู เดี๋ยวเปิดให้ดู เปิดยังไงอ่ะ เฮ้ยทำไมมันเปิดยากจังอ่ะ น้อง หรือว่ามันเปิดจากด้านล่างวะ ไม่แหละ เปิดด้านบนแหละ นี่เป็นน้องแบบนี้ มันเหมือนว่ามีเชือกผูกอยู่ด้านหลังอีกทีนึง เดี๋ยวเราขออนุญาตแป๊บนึงนะ นี่ทุกคนดูชุดก่อนเขากระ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 แบบนี้ มา ขอแค่แกะ นี่ดึงมาได้ละทุกคน นี่เขาผูกติดไว้แบบนี้ เพื่อกันน้องร่วงลงมานะ นี่ เดี๋ยวขออนุญาตก่อน โอ้โหเขาแบบแน่นหนามากทุกคนแบบอุ๊ย น้องคว่ำหน้า ทุกคนได้มาแล้วตุ๊กตาลิซ่า อันนี้เป็นชุด เขามีชุดอันนี้มา มันก็จะใส่ได้นะ แล้วก็ตลกดีเนาะ <laughs> เราจะเอามาตั้งโชว์ เราสามารถใส่ชุดน้อง อาจจะใส่ให้ดู ใส่เป็นปะวะ ทึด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  เออ มันใส่ยังไงอ่ะ เออ น้อง ใส่ได้ไหม lisa พยายามใส่เข้าไปหน่อย อืมน้อง <laughs> นางแมว มันใส่ยังไงอ่ะ ใครเล่นตุ๊กตาแล้วใส่เป็นบ้างใส่อย่างนี้เหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะ น้องอาจจะใส่เสื้อซ้ำซ้อนอยู่ด้านในนะ อ่า แล้วก็ ผูกไป อ่ะ ได้แล้ว น่ะ มองแมว <laughs> นี่นะทุกคนได้แล้ว ตุ๊กตาน้อง lisa blackpink ตุ๊กตา blackpink นะ ตัวอื่นๆว่าจะเป็นเจนนี่ โรเซ่ จีซู หรือว่า lisa สามารถสั่งได้นะครับกับทาง yg สามารถสั่งได้ที่ yg select อันนี้นะครับ นี่ที่ไทยเราก็มีเราสามารถ add ไลน์แล้วก็สั่งได้เลยครับ ขอบคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนทุกคนสวัสดีครับ บ๊ายบาย